สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายครอบครัวง่ายๆนะครับกรณีตำรวจไปแต่งงานกับหญิงอื่นทั้งที่ตัวเองมีเมียจดทะเบียนสมรสอยู่แล้ว มีคำถามเยอะแยะมากมายเลยบางคนถามว่าเอ๊ะ นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ใหญ่โตแบบเนี้ย คุณตำรวจเนี่ยที่เป็นสามีจดทะเบียนเนี่ยนะครับจะฟ้องหย่าหรือจะขอเลิกกับเมียจดทะเบียนได้หรือไม่ นะครับคนถามมาเยอะเลย นะครับว่าเนี่ยสามีเนี่ยจะฟ้องหย่าเนี่ยกับเมียจดทะเบียนเนี่ย นะครับที่มีลูกด้วยกันเนี่ยหรือเมียหลวงได้หรือไม่ตามข่าวเนี่ย คำตอบสั้นๆเลยนะครับ ไม่ได้ครับ นะเพราะอะไรฮะ เพราะการจะฟ้องหย่าได้เนี่ยกฎหมายเขาบอกมันต้องมีเหตุหย่า นะครับเช่น นะเมียจดทะเบียนเนี่ยนะครับไม่อุปการะเลี้ยงดูนะครับเป็นคนไม่เอาไหนทำร้ายร่างกายหรือมีชู้อะไรต่างๆตามข่าวเนี่ยเมียจดทะเบียนไม่ได้ทำผิดอะไรเลย นะทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีเพราะฉะนั้น นะคุณตำรวจคนนี้ซึ่งเป็นสามีนะครับไม่สามารถจะฟ้องหย่าได้ครับ ต้องอยู่อย่างเงี้ยไปจนตายครับ นะเพราะ ไม่มีเหตุหย่าเลยครับบางคนถามบอกเอ้าในเมื่อผัวเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจไม่พอใจเมียแล้วก็ นะบอกอยู่ตรงกลางไม่อยากอยู่กับใครแล้วนะผัวไปอยู่ที่อื่น นะเกิน1 ปี หรือเกิน3 ปีจะฟ้องหย่าได้ฟ้องไม่ได้ครับ นะฮะ จะอ้างว่าทิ้งร้างก็ไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนทิ้งร้างเมียไปไม่กลับมาหาเมียตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็ฟ้องหย่าไม่ได้ครับ นะ จะหนีเมียไปอยู่ ที่อื่น นะครับเป็นเวลา3 ปีขึ้นไปจะอ้างว่า แยกกันอยู่เกิน3 ปีก็ไม่ได้ครับเพราะตัวเองเป็นคนแยกไปคนเดียว เมียไม่ได้สมัครใจแยกกันอยู่เพราะนั้นก็ฟ้องหย่าไม่ได้ครับ นะฝากเป็นข้อคิดคุณสามีเจ้าชู้ทั้งหลายกลับมาอยู่กับเมียจดทะเบียนเถอะครับ <laughs> ไม่มีทางไปแล้วครับมันทางตันสวัสดีครับ